กาเผือกคุณเสียนเข็มทอง
ครับผม สวัสดี
คุณสังวาน
ตอนบ่ายครับโรงทานตอนบ่ายครับผม
พล คุณสุงสังวร
โรงทานตอนบ่ายครับผมสวัสดีครับ
สวัสดี คุณปิ๊กพงพลปานคุณบุญมีหลอดทอง คุณจินดาชื่อสม
สวัสดีตอนบ่ายสวัสดีตอนบ่ายครับโรงทานตอนบ่ายครับ
คุณสำราญดีด้วยชาติ คุณโพสีศรีนวรัตน์
ทานตอนบ่าย
คุณชูชื่นศรีนวรัตน์
โรงทานตอนบ่าย
คุณชุ่มศรีนวรัตน์ คุณชำนาญเกษมศรี คุณสายันชูสันเทีย คุณนิพาวงสุวรรณ คุณวัยบุญนำคุณสุเนตรดวงดาราคุณมังกรเต้นปักศรีคุณเจริญจันเนตรพระเนา คุณแดงคุณตาแดงวิเศษกูล คุณแจ้งขาวขุนทศคุณสมพร ขวาขุนทศนะครับขออนุญาตคุณแจ้งขวาขุนทศคุณสมพรขวาขุนทศ คืออะไรคุณพร้อมลูกหลาน คุณสมดีถนอมจตุพรคุณดวงพรวิเศษกูลคุณประสิทธิ์บุญมีคุณสนิทเสาวโรคุณสุพันธ์ทองธรรมกิจคุณสนั่นอาจินจิตคุณสุนัยแมลงทับ คุณมิ่งผิวสิริ คุณธนากฤษล้อมวงคุณประกายพื้มฉายแสงคุณชุมพลมณีวัฒน์ คุณสังวันเภสัชชะ คุณสนแพร่งสุวรรณคุณสมหมายศูนย์หมื่นคุณอุ่นเรือนมีสวัสดิ์คุณสมพงษ์ศรีเมือง คุณขนองเกษมศรีและก็คุณทวิน ยองขอดนะครับก็เป็นรายนามที่มามอบ กฐินที่ตรงทางหน้าศาลาแดงนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมบุญกฐิน ในส่วนของต้นกฐินที่อยู่ด้านใน นะครับต้นกฐินที่อยู่ด้านในนะครับยังยังไม่ได้นำมาลงทะเบียนตรงนี้นะครับยังไม่ได้นำมาลงทะเบียนตรงนี้ก็เมื่อลงทะเบียนเสร็จนะครับก็จะประกาศให้ พ่อแม่พี่น้องได้ทราบในวันพรุ่งนี้ ในช่วงที่มีเวลาว่างนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงไหนที่ เราไม่มีประชาสัมพันธ์นะครับก็ขออนุญาตได้กล่าวขอบคุณนะครับตะกี้นะครับก็มีจากคณะองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสิงห์นะครับท่านนายกนายประพร แล้วก็กองการศึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสิงห์นะครับแล้วก็ผมเองนะครับรองนายกนะครับก็มาร่วมนะครับเป็นต้น จากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสิงห์
บอล บอลมูตะลิงแกนั่นเอาไปยังนะ
นะครับก็เป็นนโยบายหนึ่งขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสิงห์
เอาไปยาซุปเธอแล้ววะ
เมื่อวาน
เอาไปยาซุปยาซุปเธอนะ
เมื่อวานน้องๆลูกหลานตัวเล็กๆนะครับก็เป็นภาพที่น่ารักนะครับ
นน ยาซุปเธอนะ
ได้มา เก็บขยะเก็บกระป๋องน้ำแล้วก็ รวบรวมค่านม <laughs> ต้องเรียกว่าค่านม <laughs> เพราะเพราะบางคนยังกอดขวดอยู่นะครับได้มาก็หลายตังค์นะครับเมื่อวานเกือบ สองพัน นะครับ ถึง สองพัน ไหมครับหลวงลุงเมื่อวาน ทางองค์การบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ
นนยาซุปเธอน่ะยาซุปเธอน่ะ
เกือบเกือบ
ยาออก
สองพัน นะครับเดี๋ยวผมให้อีกบาทหนึ่งเป็น สองพัน นะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองกงนะครับมาอีกแล้วเบาหวาน ถ้าน้ำตาลลดก็มาเพิ่ม นะครับ หมอก็ช่วยไม่ไหวกันเลย
จ้า <laughs>
อยากเมื่อเช้าอยากได้เขาคว่ำเขาเกี้ยวหันไปอีกทีก็หมดแล้ว ครับ ก็ขออนุญาตขอบคุณนะครับคุณพ่อตุ๊กนะครับ
สาธุสาธุ
เอาได้เลย ก็ครอบครัวของคุณพ่อตุ๊กนะครับซึ่งเมื่อก่อนนะครับจริงๆถ้าคุณพี่สาวรักษ์แกอยู่นะครับแกก็จะ มาแล้วก็ก็มาช่วย ตั้งแต่วันประชุมนะครับจนเสร็จงานนะครับเพราะว่าแกชอบทำบุญนะครับแต่ว่า ก็ มาถึงตรงนี้ก็ไม่อยู่กับเราแล้วนะครับก็มีครอบครัวของท่าน
ได้ทุ่งไปไหม
นะครับพ่อตุ๊กแล้วก็ลูกๆนะครับ ลูกชาย
เหลือแต่กาแฟ
นะครับกฤษณะลูกชายเกรียงไกรแล้วก็หลานหลานสะใภ้นะครับ
วะ คือเหลือแต่กาแฟหลาย
มา ร่วมทำบุญกฐินในปีนี้นะครับก็ที่มาคุยไว้กับท่านหลวงลุงนะครับก็จะมาช่วย ทำศาลาการเปลี่ยนทั้งในส่วนของกฐินปีนี้แล้วก็จะมอบเพิ่มเติมนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับก็
ให้หน่อย
ช่วยกันนะครับผมเองก็คุยกับน้องๆก็คงเดือนประมาณเดือนมีนานะครับก็จะมาร่วมทำบุญนะครับกับทางวัดหนองกงในส่วนรายละเอียดก็จะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขออนุญาตพูดคุยในส่วนของงบประมาณที่จะมาสนับสนุนกับทางวัดนะครับ ตัวเลขที่แน่ชัดก็จะแจ้งให้ทราบนะครับเพราะว่าก็หลังงาน ยกช่อฟ้าไปอีกนะครับประมาณ